ครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Wi-Fi นะครับให้กับเจ้าตัว HL นะครับ แอล หกสี่ศูนย์ศูนย์ ดี ดับเบิลยู นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเป็น Brother นะครับแล้วก็มีโค้ด ดี ดับเบิลยู นะครับ W ก็คือ Wi-Fi ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตนะครับการตั้งค่า Wi-Fi นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับเราเตอร์นะครับ มีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับปุ่มตัวนี้นะครับนะเครื่องหมาย Wi-Fi นี่แหละนะครับ ให้ท่านกดเข้าไปนะครับนะเมื่อกดเข้าไปนะครับ ให้หาคำนี้ครับ Setup Wi Wizard นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับนะจากนั้นสังเกตนะครับข้อความนี้นะครับ เอส เอส ไอ ดี นะครับหรือ Access Point นะครับที่ท่านต้องการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าไม่มีใน list นี้นะครับ ท่านก็กดนะลูกศรเลื่อนลงมานะฮะนะถ้ามีนะครับนะโดยส่วนใหญ่นะถ้า Access Point อันไหนอยู่ใกล้นะครับ อันตัวไหนแรงกว่ามันจะขึ้นเป็นอันดับแรกนะครับ ในที่นี้ก็เป็น OX นะฮะก็เลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะฮะในหน้านี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ password นะครับ เราก็ใส่ password เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ใส่ตามที่ต้องการนะครับนะฮะโอเคนะครับ เมื่อใส่เดี๋ยวขอปกปิดสักนิดนึงนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็จะหน้าเป็น apply setting หรือเปล่านะครับ เราก็กด yes เข้าไปนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้มันเชื่อมต่อกับ access point นะครับเมื่อเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเกิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็กดโอเคเข้าไปได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ให้ตัวเครื่องเชื่อมต่อกับ Access Point ที่เราต้องการนะครับสำหรับตัว Brother HL แอล หกสี่ศูนย์ศูนย์ ดี ดับเบิลยู นะครับโอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่ โอเคมากครับ สวัสดีครับ